ก่อนหน้านี้เกรท วรินทร์ออกมาเผยความลับของเพื่อนซี้บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ว่าแอบปลื้มนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโป งานนี้ถูกแฟนๆเชียร์อย่างหนัก ซึ่งทางเดียร์น่าก็ได้เปิดใจกับครอบครัวบันเทิงออนไลน์ เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า เดียไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะพูดแบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีด้วยที่มีคนปลื้ม พี่ไม่ต้องคิดมาก ถามว่ารู้มาก่อนไหม จริงๆพี่เกรทก็มาบอกบ้าง เดียก็มองมุมรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องนักแสดง เขายังไม่ได้จีบเลย ตอนนี้เหมือนพี่น้องกัน เหมือนรุ่นพี่ในวงการ ล่าสุด เมื่อวานที่ผ่านมา 16 เมษายน บอยและเดียร์น่าได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมด้วยกันเป็นครั้งแรก ซึ่งงานนี้บอยได้ชวนคุยในเรื่องต่างๆ ทั้งยังเปิดโอกาสให้เดียร์น่าได้ขายของผ่านไอจีด้วย ก็รู้ว่างานนี้มีคนเสียอาการหรือเปล่านะ